Come, come at me now, just come on and fight. No fear in my eyes, I was born to rise. None can hold me down, strike after strike. Top rank is my path, I will shine so bright. Our life's a game, I fight to mark my name. No pain can take me off this flame. Together we rise to the dream waiting high. Through struggle and pain, I believe we still shine. Time to move on with our biggest dream inside. A hundred walls will climb for the light. Spin up inside our biggest dream. Ja, wir kämpfen für den Traum und nichts kann uns stoppen. Keine Angst, die Welt will sehen, wer der Sieger ist. Gamescom Asia, Thailand Game Show, go, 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 the biggest, the biggest. Gamescom Asia, Thailand Game Show, go, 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 the biggest dream. Our dreams calling our name. It's time to start the game. We play as one, we own this flame. Oh, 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 oh,
Our life's a game, I fight to mark my name. No pain can take me off this flame. Together we rise to the dream waiting high. Through struggle And pain, I believe we still shine. Time to move on with our biggest dream inside. A hundred walls will climb for the light. We don't inside our biggest dream. Yeah. ออกเดินยังไม่กลัวสู่จุดหมายที่ตั้งใจ กี่ร้อยอุปสรรคฉันจะข้ามไปเพื่อฝันที่ยิ่งใหญ่ Our biggest dream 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 Our biggest dream.
สุดยอด
Together we rise to the dream waiting high.
สวัสดีครับ ผมหนุ่ย พงศ์สุรินทร์พฤกษ์นะครับ กรรมการผู้จัดการโชว์ No Limit นะครับ ผู้ผลิตสื่อ BT beartai และผู้จัดงาน Thailand Game Show ในเวลาก่อนหน้านี้มาจนถึงวันนี้ครับ
Yeah, my name is Matthias Küpper, Managing Director and Vice President Asia Pacific for Koelnmesse, organizer of Gamescom, and now Gamescom Asia Thailand Game Show here as well.
สวัสดีครับ ผมพิพัฒน์ศรีมัธยกุลนะครับ ผู้จัดการทั่วไปของบริษัท Online Station ในเครือ True Digital Group ครับ
สิบเก้า ปีนะครับ นับตั้งแต่ Thailand Game Show สองพันเจ็ด นะครับ เราเดินทางผ่านความฝันและจินตนาการของผู้คนมากมายนะครับ ที่อยากทั้งสนุกกับโลกแห่งเกม อยากสร้างเกม อยากเป็นส่วนหนึ่งของตลาดเกมนะครับ และในวันนี้นะครับ โลกก็หันมามองเราแล้วนะครับ เราใช้เวลาประมาณ สอง ทศวรรษเท่านั้นฮะ จากศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ แห่งแรกที่นี่นะครับ และเราก็พัฒนาจาก ห้าพัน ตารางเมตร จนเป็นเกือบ สี่หมื่น ตารางเมตรในครั้งนี้ ขอบคุณทุกคนจริงๆที่มาร่วมงานเราจนคึกคักในพื้นที่กว้างใหญ่ขนาดนี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ แน่นอนนะครับ งานนี้ไม่ใช่งานที่ผู้จัดอยากจะจัดแค่ สี่ วันต่อปีนะครับ เราอยากจะให้คุณต่อยอดได้จากประสบการณ์ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Business Area ซึ่งเป็นการจัดครั้งแรกนะครับ โดยร่วมกับโคโลนแมสเซ่ซึ่งมีประสบการณ์อย่างยาวนานในโลกของการจัดงานกว่าร้อยปีนะครับ บริษัทนี้เนี่ยสามารถจะรวมคนทั้งโลกในทุกๆปีเดือนสิงหาคมเนี่ยไปอยู่ที่โคโลนเยอรมนี เพื่อจะไปคุยเจรจาการค้าเกี่ยวกับโลกของเกม แล้วก็แน่นอนมี Exhibition หรือนิทรรศการขนาดใหญ่ ซึ่งเราไม่เราไม่ได้ด้อยไปกว่าแล้วนะครับ วันนี้เรามีความใหญ่โตในระดับเดียวกัน แล้วก็ที่สำคัญคือเรามีกว่า เก้าสิบ ชาติที่มาลงทะเบียนนะครับ กว่า ห้าพันหกร้อย คนที่ไปอยู่ในโซน Business Area มาติดต่อการค้าเจรจาธุรกิจ พูดคุยเพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ และหลายคนก็สะท้อนบอกเราว่า คุยงานมาหลายที่ในโลก ไม่เห็นรู้สึกเหมือนมาคุยในประเทศไทยเลย เพราะว่าพวกคุณน่ะเป็นคนไทย มีความเป็นไทย มีอาหารไทยให้เรารู้สึกว่าเรามาแล้วเราสนุกจังเลย ขอบคุณความเป็นไทยจากทุกคนนะครับ เราร่วมเป็นเจ้าภาพโดยไม่รู้ตัวนะครับ สิ่งนี้มันอยู่ในเนื้อเรา มันอยู่ในกายเรา แล้วเราคุยด้วยความยิ้มแย้มกับเขา เราพูดถูกบ้างผิดบ้าง แต่เขาก็สนุกกับเรานะครับ ผมเห็นมิติใหม่ๆ จากการ present งานเป็นภาษาอังกฤษโดยเยาวชนไทยนะครับ และผมรู้สึกว่าเรื่องนี้น่าทึ่ง แล้วมันทำให้เป็นการยกระดับ ไม่ได้แปลว่าภาษาอังกฤษจะดีกว่าไทย แต่นั่นคือภาษาสากลที่เราต้องฝึกกันทุกคน และเราต้องทำให้ได้เพื่อทำให้บ้านเราน่าสนใจ เมื่อเขาเจรจาการค้ากับเรารู้เรื่อง เราก็สามารถจะเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ ในจังหวะเวลาที่ทุกคนกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ความเป็นดิจิทัลมากขึ้นเนี่ย เราอาจจะใช้สิ่งนี้จากต่างชาติ แต่วันนี้เมื่อเราใช้มากพอเราออกมาเขียนหรือสร้างได้เองนะครับ เหมือนกับนักเล่นเกมจำนวนมากที่เติบโตจากเกมเมอร์เป็นโปรแกรมเมอร์และกลายเป็นโปรแกรมเมอร์ด้วยนะครับ หลายคนเขียนโปรแกรมจากความฝันที่เคยเล่นเกมอย่างยาวนานมา แล้วก็ทำให้สิ่งนี้มาปรากฏกองรวมกันเกมไทยเราหล่อขึ้นมากๆนะครับ ขอบคุณ ที จี เอ ด้วยนะครับ ที่พาเกมไทยมาเยอะขนาดนี้นะครับ ผมเล่าหนังซ้ำเรื่องหนึ่งนะครับ ผมพูดตอนพิธีเปิดแล้วผมยังประทับใจไม่หายนะครับ นพพลสู้ในวงการเกมมากว่า ยี่สิบ ปีนะครับ เขาบอกว่าทุกๆ ปีเนี่ยภาครัฐก็มีงบที่พาเราไปออกบูธในต่างประเทศ แต่หลาย ๆ ปีที่เราไปเนี่ยเรากระเตงข้าวของไปเนี่ยเราตัวเล็กมากๆครับ เราต้องไปอยู่ในบูธที่อาจจะอยู่โซนไกล เราต้องไปขอเชิญเขามาดูเราหน่อย แต่เมื่อเราเชิญทั้งโลกมาให้ และเขาอยู่ตรงกลาง เขาอยู่ในจุดที่โดดเด่น มีชาวต่างชาติมากมายมาแลกเปลี่ยนนามบัตร บ้างมาจากผู้เล่น บ้างมาจากบริษัทค่ายเกมขนาดใหญ่ เราหล่อขึ้นจริงๆ และเราหล่อกันทุกๆ คนนะครับ ผมรู้สึกมีความสุขที่ได้ร่วมทำสิ่งนี้กับเพื่อนของผม ไม่ว่าจะเป็น Online Station และก็โคโลนแมสเซ่นะครับ ฉะนั้นเพื่อให้ความหล่อนี้กระจายทั่วถึงไปที่โคโลนแมสเซ่บ้าง How about you, Matthias? You feeling for this event?
Yeah, honestly, it's a bit hard to really put this into words. I think it's been an incredible week. The last four days were beyond expectations, um, considering we had such short time, but I think the cooperation worked out so well um, that uh, there was so much energy, there was so much creativity here on the show floor. So many people from all over the world came here together um, and created really something truly special um, from fans, creators, publishers, investors, developers. So they all came here together to really celebrate what makes gaming special. And uh, I believe we are onto something really, really great here. This was a Super start. I think uh, it, there was uh, nothing we could have done better right now, but we have a lot of plans for the future. We are here to stay, to grow this event together with all our partners. And I also must say, um, it's not only the us three, it's also all the relevant ministries, DEPA, D I T P, T G A, so many people who um, made this event happen. Um, and that is so important that we all work on the same vision. So thank you very much. And of course, also thank you to our team. They're all sitting here in the audience. I think fantastic job. So I know it was a lot of hard work, but uh, I think it has been worth it.
Thank you for your cooperation, your hard work to make Thailand better and better. Thank you so much. Thank you.
Thank you.
มาที่คุณชิวบ้าง
ครับ
อ่า
ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่หลายเดือนก่อนที่เราเริ่มคุยกันเรื่องคอนเซปต์ของ World of Gaming นะครับ มันเป็นแค่คอนเซปต์แล้วมันสำหรับผมมันอาจจะเป็นคำที่ฟังดูง่ายๆ แต่ในความหมายของมันมันเป็น ambition ที่ยิ่งใหญ่มากที่วันนี้เรากำลังจะบอกว่าประเทศไทยเราจะไม่ใช่แค่จัดงานเกมหนึ่งเกมละ เรากำลังจะเป็นศูนย์กลางเกมของโลกนะครับสำหรับผมนะวันนั้นมันคือความฝันความมุ่งมั่นที่ยิ่งใหญ่ แต่วันนี้ผมเห็นผมคิดว่าคอนเซปต์นั้นนะมันไม่ใช่แค่คอนเซปต์ละ มันคือ reality มันคือสิ่งที่เราสามารถสัมผัสได้จากการเดินในงาน เราเห็นคนที่ไม่เคยมางานนี้มาก่อน มาเดินร่วมงานนะครับ สิ่งที่เราได้ยินก็คือว่าหลาย ๆ คนที่มาออกบูธเอง ก็มาบอกว่าประสบการณ์ในปีนี้มันยิ่งใหญ่กว่าที่เคยเป็นนะครับเขาประทับใจมากแล้วเอาประเทศไทยไปเทียบกับงานเกมชั้นนำของโลกไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งสำหรับเราในฐานะหนึ่งในทีมทำงานเนี่ยผมรู้สึกภูมิใจแทนทุกๆคนว่าเราไม่ได้แพ้ใครเลย เรามีทรัพยากรเรามีโครงสร้างที่ดีมาก และสิ่งที่ผมคิดว่าเราจะทำต่อจากนี้ก็คือเราจะเริ่มเก็บ feedback จากคนที่มางานนะครับทำยังไงที่งานวันนี้เราจะดีได้ขึ้นอีกในปีต่อไป เราอยากจะเป็นบ้านหลังใหม่ของบริษัทเกมชั้นนำของโลก เราจะเป็นบ้านที่ส่งเสริมเด็กๆในบ้านเนี่ยออกไปเติบโตในตลาดโลกนะครับ ผมคิดว่าสิ่งนี้จะเป็นเป้าหมายเราในปีถัดไป และสิ่งสำคัญก็คืออย่างที่คุณแมทเทียสบอกครับว่า partnership ในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่การทำงานแค่ครั้งเดียวแล้วแยกย้ายกัน มันคือความร่วมมือที่เราจะอยู่กันไปอีกยาวนานนะครับ Games just started นะครับ วันนี้เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในปีต่อไป ผมมั่นใจเหลือเกินว่าประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางเกมของระดับโลกได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ
และเพื่อให้คำพูดทุกคำพูดมีความหมายและปรากฏเป็นจริงนะครับ เราได้จัดทำวิดีโอในการรวบรวมประสบการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน gamescom Asia Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า นี้ และดูพร้อมกันก่อนการอัปโหลดใดๆ ไปสู่โลกอินเทอร์เน็ตนะครับ คุณจะได้เห็นก่อนที่นี่ และนี่คือ สี่ วันมหัศจรรย์ของพวกเราครับ เชิญรับชมครับ
Welcome to Gamescom Asia, Thailand Game Show, also in the name of Koelnmesse. And what you're experiencing here today, it's not just a bigger event, it's a bold new chapter. Two events, two perspectives, two communities, each with their own legacy, have come together.
Our life's a game. I fight to mark my name. No pain can take me off this flame. Together we rise to the dream waiting high. Through struggle and pain, I believe we still shine. It's time to move on with our biggest dream inside. A hundred walls will climb for the light. Stand up and fight. Our
Reversal ออกไปก่อนแล้วสไลด์
เราภูมิใจนะครับที่มาเป็นส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งนะครับที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมนี้ แล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนี่ยจะเป็นการสร้างและเปลี่ยนมุมมองของประเทศไทย ในฐานะเป็น global gaming hub ของโลกอย่างแท้จริงครับ
เด็กไทยเนี่ยมีความสร้างสรรค์เยอะมาก แต่เขาไม่มีโอกาส วันนี้เนี่ยต่างประเทศเชื่อมโลกมาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยมันจะทำให้เด็กไทยเนี่ยเขามีโอกาส นี่คือการสร้างความฝันของเด็กคนคนหนึ่ง
ต่อไปเราจะเป็นประเทศที่ถูกจดจำว่าเราทำเกมได้ มีบรรยากาศในการค้าขายเกมที่ดีมากๆ We ready to be the market for gaming นี่คือ Gamescom Asia Thailand Game Show ขอบคุณทุกคนครับ
Biggest dream inside. A hundred walls will climb for the light. Stand up and fight our biggest dream. Yeah.
モンスターハンターワイルズで、えータイ語の実装を行います。
จะมีภาษาไทยเข้าในเกม Monster Hunter แล้วครับผม ซื้อมาจินิมาตาเดสเน่
Biggest dream, our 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 biggest dream.
ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ไม่มีคำขอบคุณอะไรที่จะดีไปกว่าการแสดงตัวตนของทุกคนที่ได้เดินผ่านเข้ามาในพื้นที่แห่งความฝันและจินตนาการของเรา อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าผู้เข้าชมงาน gamescom Asia Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า มีจำนวนเท่าไหร่ เท่าไหร่ดี เราไปลุ้นพร้อมกันเลย เพราะแม้แต่ตัวผมก็ยังไม่รู้ดูกันเลยครับ ผู้เข้าร่วมงานประจำปีนี้ มีจำนวน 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 สองแสนหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน New High ทุกสถิตินะครับ ขอกราบเรียนเชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ คุณสุปจีสุธรรมพันธ์บนเวทีเพื่อกล่าวปิดงานอย่างเป็นทางการครับ
Thank you very much. Thank you. สวัสดีค่ะ ขอเสียงเกมเมอร์หน่อยค่ะ ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งนะคะ ทราบว่าปีที่แล้วเนี่ยมีคนเข้าแค่แสนแปด ปีนี้สองแสนปีหน้าเท่าไหร่ดีคะสามแสนน้อยไปต้องเท่าหนึ่งสี่แสนก็แล้วกัน ขอบคุณมากนะคะคุณหนุ่ยแล้วก็คุณชิวนะคะจาก True Digital Group คุณแมทเทียสนะคะ Thank you so much เมื่อกี้ตอนเดินเข้ามาในงานกับคุณแมทเทียสเนี่ยคุณแมทเทียสบอกเลยว่าประทับใจมาก แล้วก็บอกว่า gamescom Asia จะต้องอยู่ที่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกที่ Gamescom Asia เนี่ยมาจัดที่นี่ แล้วก็จัดร่วมกันกับ Thailand Game Show ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีความร่วมมือของพันธมิตรมากมายนะคะ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ในส่วนของตัวดิฉันเอง ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเราก็มีท่านอธิบดีมาร่วมงานในวันนี้ก็คือท่านอธิบดีสุนันทานะคะ มาจาก ดี ไอ ที พี Department of International Trade Promotion นะคะ ซึ่งเราก็มีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะช่วยสนับสนุนอุตสาหกรรมเกมส์นี้ แล้วก็ดิจิทัลคอนเทนต์นี้นะคะ เราก็มีผู้บริหารจากกระทรวงพาณิชย์มามากมาย รวมถึงดีป้านะคะ ต้องขอบคุณด้วยนะคะ ถ้าไม่มีดีป้าเราก็ไม่มีผู้สนับสนุนให้เกิด Ecosystem ที่ครบถ้วนอย่างนี้ มีสมาคมซอฟต์แวร์เกมไทยด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งก็สามารถที่จะมาช่วยทำให้เราเติมเต็มในเรื่องนี้มากมาย ในโลกยุคนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวดิจิทัลเทคโนโลยีเรื่องของ เอ ไอ เนี่ย มันทำให้โลกเราเนี่ยไม่มีพรมแดนจริงๆ มันไร้ขอบเขตจริงๆ ซึ่งการที่โลกไม่มีพรมแดนและไร้ขอบเขตอย่างเงี้ย มันก็จะสร้างให้เกิด Creative Economy ซึ่งวันนี้ค่ะเป็นวันที่ดิฉันมีความประทับใจมาก ที่ได้มามีโอกาสได้ร่วมสัมผัสกับสิ่งที่มันไร้พรมแดนจริงๆ ตั้งแต่เดินเข้าประตูมาจนเดินไปตามบูธต่างๆ จนมานั่งฟังสรุปจากคุณหนุ่ย แล้วก็คุณแมทเทียส แล้วก็คุณชิวเมื่อสักครู่นี้เนี่ย มีความรู้สึกว่าที่นี่เนี่ยคือ international จริงๆ มันเป็นโลกที่ไม่มีพรมแดนจริงๆ ซึ่ง Creative Economy Digital Content เป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะตอบโจทย์ โลกที่มันมีการแข่งขัน มีสิ่งต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย แล้วมันไม่ใช่โลกไม่มีพรมแดนแค่นั้น โลกไม่มีจุดจำกัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศเรื่องวัย ดิฉันได้เดินผ่านบูธต่างๆ ที่มีคุณพ่อกับคุณลูก บูธอยุธยา คุณพ่อกับคุณลูกร่วมกันทำเกมมา และที่ดิฉันประทับใจอีกมาก ๆ เลยก็คือว่า หลายท่านแม้กระทั่งไม่ใช่คนไทยก็ตามเนี่ยนะคะ เอาสิ่งที่เป็นสิ่งสวยงามของประเทศ เอาไปเป็นฉาก background เอาไปเป็น character มันคือซอฟต์พาวเวอร์จริง ๆ ซึ่งทำให้คนที่มาเล่นเกมเนี่ยได้มีโอกาสสัมผัสถึงสิ่งที่เป็นตัวตนของประเทศ เป็นเอกลักษณ์ของประเทศเรา ดิฉันต้องขอแสดงความยินดีมาก ๆ กับทีมงานนะคะที่จัดงานดีๆ แบบนี้ขึ้นมาทาง ดี ไอ ที พี ก็คือกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ย มีความตั้งใจที่จะยังคงสนับสนุนให้สามารถเกิดสิ่งดีๆ เหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ เมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการนำเอาผู้ประกอบการเกมส์เนี่ยนะคะไปร่วมงานที่เกมส์เอเชียโทษค่ะ Gamescom เนี่ยที่โคโลน ถึง สิบเจ็ด รายด้วยกันใช่ไหมคะ ดิฉันไปถามคนที่ไป งานที่ Gamescom ที่โคโลนบอกว่ามาที่เนี่ย Gamescom Asia ที่ประเทศไทยเนี่ยที่ X กับ Thailand Games Show เนี่ย รู้สึกอย่างไร เขาบอกว่าไปที่นั่นเขาตัวเล็กนิดเดียว แต่พอมาอยู่ที่เนี่ยเขาได้รับความสนใจจากคนหลากหลายมากมาย คุณหนุ่ยได้บอกไปแล้วว่ามีคนเข้ามาร่วมมากกว่า เก้าสิบ ประเทศใช่ไหมคะ ท่านทราบไหมคะว่าในช่วงที่ผ่านมา สามสี่ วันนี้มีการเจรจาการค้าจับคู่กันเนี่ยเป็นมูลค่าเท่าไหร่ ทั้งหมดเนี่ยนะคะซึ่งที่ฉันได้รับรายงานมาเมื่อวาน วันนี้อาจจะมากกว่านั้นแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ตัวเลขคือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ล้านนะคะ เป็นความภูมิใจจริงๆนะคะว่าเราจัดงานนี้แล้วสามารถสร้างรายได้ให้อุตสาหกรรมเกมส์เนี่ยแล้วก็ดิจิทัลคอนเทนต์เนี่ยได้มากขนาดนี้ และใน หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านเนี่ยทันทีที่เกิดขึ้นแล้วในงานนี้ประมาณกว่า สี่ ล้านบาท ใน หนึ่ง ปีเนี่ยประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาท และใน สองถึงห้า ปีนี้อีก เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลย แต่ดิฉันเชื่อว่าวันนี้ถ้าไปนั่งนับอีกทีจะเยอะกว่านี้แน่ๆ ทางเราก็มีการสนับสนุนไทยพาวิเลียนนะคะจาก ดี ไอ ที พี แล้วก็ทราบว่ามีการจัดงาน วี ไอ พี Mixers Thai Night นะคะ มีการจับคู่กัน เราคิดว่าจะมีคนมาเต็มที่ สองถึงสามร้อย คน ปรากฏว่ามาร่วมงาน หกร้อย กว่าคน มีการจับคู่คุยกันมากมาย ก็ขอให้วันนี้หรือว่า สี่ วันที่เราเกิดขึ้นที่นี่เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้น ว่าประเทศไทยเราเป็นหมุดหมายหนึ่งของ Games Industry จะไม่สามารถมีใครที่ไม่มองมาที่เราได้แล้วนะคะ เราจะทำเรื่องนี้กันต่อไป แล้วก็ทางกระทรวงเองก็มีความตั้งใจที่จะสนับสนุนให้สามารถมีการขับเคลื่อนในเรื่องนี้ต่อไป เพราะฉะนั้นปีนี้ไม่ใช่ปีสุดท้ายที่เราจะเกิดเหตุการณ์นี้ ปีหน้าจะต้องมีอีก และต้องดีกว่าเดิมด้วยใช่ไหมคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนเจริญแล้วก็มีกิจกรรม แล้วก็มีการค้าการขายที่สามารถที่จะต่อยอดกับสิ่งที่ท่านทำอยู่ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณคุณสุภจีสุธรรมพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันนะครับ เป็นการปิดท้ายเป็นเชิญคุณแมทเทียสนะครับ แล้วก็เพื่อนชิวของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ we have another friend. Could you please introduction, Mister Matthias?
German Gaming.
uh,
So,
Oh,
right, owner of Game,
Mister Stefan Hickhouse from Game
Stefan Heikhaus.
very nice to meet you.
So.
Association นี่ ครับ
Thank you so much for being here.
เดินเชิญฮะนี่ถ่ายภาพกัน เชิญเลยนะครับ เชิญเลยครับ นี่นี่ฮะ นี่ ขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับ speech ปิดงานนะฮะทรงพลังมากๆนะครับ แล้วก็เกิดมูลค่าด้วย
ยินดีมากค่ะ
พันสองร้อยยี่สิบ ล้านบาท เฉพาะที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับ ดีมากๆเลยทีเดียว นี่ ช่างภาพบอกว่าผมหยุดพูดก่อนนะฮะ เดี๋ยวปากเบี้ยวนะฮะ โอเค ได้ฮะอ่าขอบคุณมากๆนะครับอ้าวเรียนเชิญเพิ่มเติมกันเลย เชิญเลยครับอ้าวไปเราเรียนเชิญเพิ่มเติมมาฮะ
ลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะคะ ขึ้นถ่ายภาพร่วมกันนะคะลำดับแรกนะคะ ขอเรียนเชิญนางสาวสุนันทากังวานสกุลจิตนะคะ อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศค่ะ
เย้ ขอบพระคุณครับ ได้
ลำดับถัดไปค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพลนิมมานพัชรินทร์ผู้อำนวยการใหญ่ดีป้าค่ะ
เย้ You the man
ต่อไปค่ะ ดรวารินทร์รัชนานุสรณ์รักษาการรองผู้อำนวยการใหญ่ดีป้าค่ะ
เย้
ขอเรียนเชิญดรศักเวชยอแสง ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมอุตสาหกรรมดิจิทัลดีป้าค่ะ
นี่
ขอเรียนเชิญคุณณัฐพรแบบประเสริฐ ซี เอ็ม โอ of Show No Limit ค่ะ
เย้
ลำดับถัดไปนะคะ
You the man
ขอเรียนเชิญคุณทนายอัศวะเรืองชัย Event Director of Show No Limit ค่ะ
You the man Event Director ฮะคนนี้ฮะ
And please come Mister Prakash Ramanjiju, General Manager at Colomese Private Limited.
เย้ นี่ก็สุดยอดนะคุณปรากัชฮะ นี่ ยังไม่จบเพียงเท่านี้
เดี๋ยวร่วมถ่ายภาพร่วมกันในช็อตที่สองนะคะ
นี่ นี่ ซ้ายนี่จะอ๋อซ้ายหมดทุกคนนะฮะโอเค โอเค พร้อมไหมฮะ นี่ นี่จะเป๊ะระดับเซนติเมตรเลยเหรอฮะเอางั้นเลยเหรอฮะโอเคได้ฮะโอเคฮะ <laughs> ครับผม นี่เย้ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับท่านสื่อมวลชนและสักขีพยานทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวันนัดหมายใหม่ปีหน้าว่าจะวันไหนนะฮะจะได้ save the date นะ save ไว้ใน calendar ของท่านเลย นี่ เฮใช่ไหมฮะเอาเฮ
และ
ขอรูปนะฮะนี่นี่
ขอเฮด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ อ่าเราไปที่ session ต่อไปได้เลยนะฮะ
โอเคค่ะ และในลำดับสุดท้ายนะคะ เพื่อบันทึกภาพแห่งความทรงจำนะคะ ขอเรียนเชิญ นายพรทวิชศิลาอ่อนรองอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศค่ะ
ขอบพระคุณครับนี่
ท่านต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญคุณกิติพงษ์พฤกษ์อรุณ นายกสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไท
เย
ย
้
และท่านสุดท้ายค่ะ ขอเรียนเชิญ อุปนายกสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทย คุณสรันพัฒน์ขออภัยค่ะ คุณสรันพัฒน์เสรีวิวัฒนา และคุณสิทธิชัยเทพไพฑ
เทพไพฑู
ู
รย์
รย์
ขอบคุณมากๆฮะเรี่ยวแรงหลักทุกคนนะฮะ ขอบคุณทุกเรี่ยวแรงสำคัญของเรานะครับขอเก็บความประทับใจนี้นะครับโมเมนต์นี้ไว้ตรงนี้เลยฮะ เอ๊ะผมจะเป็นพิธีกรทำไมฮะเนี่ยผมลืมตัวถ่ายภาพดีกว่าฮะ อ่า อ่าเอาเฮสุดท้ายนะครับ เย้ นี่ คนบนเวทีไม่มีแรงเฮ ถ้าคนข้างล่างไม่ปรบมือให้สักนิดหนึ่งฮะ ขอเสียงหน่อยเลย ขอบคุณทุกคนนะครับ เราเฮไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านอย่างมากเลยนะครับ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีอย่างมากที่ให้เกียรตินะครับ ขอบคุณอย่างที่สุดเลยนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ เราจะทิ้งจังหวะนี้ไปไม่ได้ เรามาดูกันดีไหมฮะว่าปีหน้าเราจะเจอกันวันไหนดีไหมฮะ เราขอ bye bye นะครับ ทุกท่านนะครับ ในปีนี้ก่อนนะฮะ แต่ปีหน้านี้ Gamescom Asia Thailand Game Show สองพันยี่สิบหก จะไปเจอท่านในวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง หนึ่ง November นะครับ See you again. See you next year. ขอบคุณทุกคนครับ ไปก่อนนะ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอให้มีความสุขครับ ขอบคุณมากครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกคนนะครับ อย่าทิ้งจังหวะโมเมนตัมนี้นะ วงการเกมโลกหันมาที่เราแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สวัสดีครับ